夢の種。田舎の小さな村に住むアキラは、都会の漫画ライターになることを夢見ていた。彼は幼い頃から絵を描くのが大好きで、毎日自分のノートにキャラクターやストーリーを描いていた。しかし、村には漫画に関する仕事はなく、家族や友達からも、そんな夢は現実的じゃない、と言われていた。ある日、アキラは祖父の農場で働いていると、祖父が彼に古い種を見せてくれた。これは特別な夢の種だ、と祖父は言った。この種を育てることで、どんな夢でも叶えることができるんだよ。アキラはその言葉を信じて、夢の種を大切に植え、毎日世話をした。最初は何も起きなかったが、彼は決して諦めず、毎日種に水をやり、雑草を取り除いた。しばらくして、小さな芽が出てきた。アキラはそれを見て、自分の夢も同じように育つと信じた。ある日、村に都会の出版社から編集者が訪れた。彼はアキラの絵を見て、その才能に驚き、すぐに東京のオフィスに招待した。アキラは夢のような気持ちで都会に向かい、そこで自分の漫画を発表する機会を得た。アキラの作品はすぐに人気となり、彼の夢は現実となった。彼は都会での生活を楽しみながらも、村で育ったことを忘れず、時々祖父の農場に戻っては、夢の種の話を子供たちに聞かせていた。夢は努力と信念で叶えることができるとアキラは語った。彼の成功は、村の人々にとっても大きな励みとなり、誰もが自分の夢を追いかける勇気を持つようになった。
เรื่องราวความฝันของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าอากิระ ที่เราได้ฟังไปนะคะ เขาก็ฝันอยากจะเป็นนักเขียนมังงะ แต่ว่าหมู่บ้านที่เขาอยู่เนี่ยมันทำให้ความฝันของเขาดูเหมือนจะแบบไกลตัวมากเลยซะทีเดียว คนที่มาจุดประกายความฝันของเขาก็คือคุณปู่ของเขานะคะ ตรงนี้ก็เอาเมล็ดแห่งความฝันให้เขา เขาก็เลยลองปลูก แล้วก็ทำการดูแลต้นความฝันเนี่ย อ่า ก็เป็นเรื่องในจินตนาการเนาะ เขาก็เลยได้ค้นพบว่าสิ่งที่เขาอยู่ต่อหน้าเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ล้มเลิกความตั้งใจทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ แล้ววันหนึ่งบรรณาธิการจากในตัวเมืองก็มาเจอผลงานของเขารูปภาพวาดก็ตกใจมาก บรรณาธิการก็แนะนำเขาแล้วก็พาเขาเข้าไปอยู่ที่ออฟฟิศที่โตเกียว ทำให้เขากลายเป็นนักเขียนมังงะตามที่เขาคาดหวังไว้ เขาก็ไม่ลืมชีวิตที่บ้านนอกเนาะที่เขาเคยอยู่ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวความฝันของเขาให้กับเด็กๆได้ฟังกัน ซึ่งเรื่องราวนี้ทำให้สอนให้รู้ว่าเราอะมีความฝันกันได้ แต่ก็คือจะต้องไต่ไปถึงความฝันนั้นโดยการที่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ มาดูคำศัพท์ที่อยู่ในคลิปนี้กันค่ะ ยูเมะ ความฝัน ทาเนะ เมล็ดพันธุ์ อินากะ ชนบท มุระ หมู่บ้าน โทไก เมืองใหญ่ มังงะไรตา นักเขียนมังงะ เอะ ภาพวาด โนโต สมุดโน้ต แครัคตา ตัวละคร สตอรี่ เรื่องราว คาซุกุ ครอบครัว โทโมดาจิ เพื่อน โซฟุ ปู่ หรือตา โนโจ ฟาร์ม เฮงชูชะ บรรณาธิการ ไซโน ความสามารถ ออฟฟิศ สำนักงาน นิงกิ ความนิยม เซโค ความสำเร็จ โดริกุ ความพยายาม หรือความมุมานะ การให้ความร่วมมือกับในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ชินเนน ความเชื่อมั่น ยูกิ ความกล้าหาญ